เพื่อนๆชาว Shock It Gaming นะครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาแล้ว ดูคลิปนี้เนี่ย มีสาระแน่นอนครับ วันนี้จะมาสอนทำตัวอักษรสองชั้น แบบสามมิตินะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนเลือกรถมาคันหนึ่งครับ เลือกรถมาคันหนึ่งคันไหนก็ได้ เดี๋ยวนะ เอาคันนี้แล้วกัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยว โอเค car parking อ่ะแหละ นะ เอาฟอนต์แบบกระบะ ก็ได้ นะ เออไปติดข้างๆดีกว่าครับ ให้ทุกคนทำสีพื้นให้เป็นสีขาวก่อน แล้วให้ทุกคนเปลี่ยนสีจะเอาสีอะไรก็ได้ อ่ะ ขอเอาสีม่วง ก็ วางให้เป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนที่ move เนี่ย แล้วมันจะได้ประมาณนี้ แล้วถ้าทุกคนจะฟังจะทำสองฝั่งก็คัดลอกตรงนี้มาก่อน แล้วให้วางสติกเกอร์ไว้ตรงนี้ แล้วให้ทุกคนกด accept ไปเอาสีม่วงมา แล้วให้ทุกคนทำตามขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ ใครที่ไม่ได้ดูข้างหน้าก็จะสอนอีกที นี่นะ ก็ปรับให้มันตรงกันแบบนี้ แล้วก็หมุน แล้วก็ขยับให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว ง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะแถมปิดท้ายไว้ให้นิดนึง
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always.